สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่ซันคนโคกรถไถทองคำนะครับ แล้วก็สุทน ล้อเหล็กสุทนนะครับสำหรับวันนี้จะพามาดู กระทิงแดงนะครับ กระทิงแดงแล้วก็บิ้วใส่เฟืองแมคโครนะครับผม
แล้วปลามาแล้ว
แล้วก็อ่า
ถอยน้อยหน่อย มันต้องนั่งไง
แล้วก็ถอดเกียร์ออกหมดนะครับเหลือแค่เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยนะครับเกียร์สองถอดทิ้ง บาปแล้ว ครั้งแรกนะครับที่ได้เห็น เปลี่ยนวินใหม่นะครับอย่างรถรถเกียร์โฟเลยนะครับ
มางี้ว่ะ มันไม่เป็นรูเนาะ เป็นเรื่องมันไม่ตรงเฉย
ที่ที่ไปทำมาจากอันนี้ป่ะพี่
เก่งคนซิ่งเนี่ยนะ
อ๋อจากเก่งเฟืองซิ่งนะครับจากนครปฐมนะครับบางเลน รับทำรถไถนาซ่อมแปลงรถไถนา ใช่คนนี้หรือเปล่าเนาะที่โทรมาหาผมวันนั้นว่าจะซื้อโครงการนก เอาไปทำนะครับ กานกเก่าๆ แล้วก็จะไปทำเฟืองมาใหม่นะครับ
หนึ่งที่ออกเนี่ยตายเลยเฮ้ยมันงัดนะ
งบเท่าไหร่นะเนี่ย
หมื่นนึงอะ
หมื่นหนึ่ง
ยกโครงไปเลยยกเขามาเอาเขามารับ
เขามาเอาโครงให้ด้วย
ใช่
แล้วมาส่งด้วย
มารับมาส่งครับ
รวมรวมเบ็ดเสร็จเลยอ่ะค่ารถค่าอะไรอ่ะ
นะครับหมื่น
หมื่นหนึ่งอ๋อ
ไม่ที่ผมทำ ไม่ถึงหมื่นนะแต่ดีดไปเลยหมื่นนึง
อ๋อฮะ ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับผม จะคอยดูผลงานนะว่าจะวิ่งดีขนาดไหน
ต้องงัดนี่มา
เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่อง สปริงก็ไม่มีนะครับ รถไม่มีสปริงนะครับ ก็ดูว่า จะวิ่งแล้วจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะเริ่มจะลงแล้วนะครับผม เครื่องเดิมๆนะครับ วินหน้าห้าหลัง สิบสิบสองมาพี่หลังสิบสองมาเนาะ
หลังสิบสองอะ
หลังสิบสองนะครับใหญ่มาก
หน้าเป็นห้าจุดห้า
อ่าใส่ห้าจุดห้านะครับ งบประมาณหมื่นนึงนะครับผม แล้วโครงอย่างอื่นนี่ทำได้ไหมพวกบิ๊กจิ๋วพวก
ได้อะ
ได้เหมือนกันใช่ไหมอ๋อไม่จำเป็นต้องเป็นกระทิงแดงนะครับ
เขาส่วนมากช่างเขาจะแนะนำให้เน้น ที่ว่าอะไหล่มันหาง่าย
อ๋อครับ
เขากลัวแบบถ้าเรามันเสียมาอะไรมามันจะ หายากอะไรยาก
อ๋อครับ ลองดูนะไปหกนะครับวงยี่สิบแปด โอ้แหลกดีมาก นาปั่นไว้นานแล้วนะครับ ก็วิ่งดีอ่ะ วิ่งดีมาก โอ้วิ่งในขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ หรือว่าเป็นกระรอ <laughs> แหลกดีมาก เฟือไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่าล้อนะครับมันเหยียบ เลยแหลกดีมากเลยนะ เครื่องเดิมนะแม้แต่สปริงก็ไม่มีนะครับ จะวิ่งกว่ารถพิสันอีกนะเนี่ย <laughs> วิ่งลอยนะครับเหมือนเหมือนเบาเลยอ่ะเหมือนเบาเครื่องเลยนะครับ ไม่ได้โฆษณาขายของนะครับคือพูดจากที่เห็นด้วยสายตานะครับ อีกคันก็บิ๊กจิ๋วของสุทนนะครับ อ่าในทุ่งสนุนเห็นว่ามี มีกี่คันนะ สองคันหรือไงนะครับที่เอาไปทำเขาเอาเขามารับถึงบ้านนะครับ วิ่งดีมากยอมรับเลยนะครับ ก็ทางพี่เขาแนะนำว่าจะเป็นโครงอะไรก็ได้เนาะ จะเป็นบิ๊กจิ๋วหรืออะไรก็ได้นะครับเอาไปทำใส่เฟืองแมคโครแต่ว่าเอา ที่อะไรมันหาง่ายนะครับเช่นลูกปืนอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ ไม่ค่อยได้เร่งนะเพราะว่าไม่ได้แข่ง อันนี้คือว่ารับจ้างย่ำนาแบบ แบบเต็มระบบนะครับ น่าจะรายวัน อาจจะวันละเจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อยน้ำมันเจ้าของนานะครับ ตอนนี้ขับไปเลยน้ำมันแพง <laughs> ตกสามสิบบาทไปแล้วบ้าบ้าไปแล้วสำหรับน้ำมันนะครับแพงมาก เดี๋ยวนี้กระบะ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย เติม บี สิบ พันห้านี่ยังไม่อยากจะเต็มถังเลยนะครับ แบบน้ำมันเหลือคาถังนะ น้ำมันได้น้อยมาก อ่ะโอเคเนาะ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ